ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปตบ4จักรพรรดิแล้วก็7เทพโจรสลัดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังไม่มีอาวุธโหดๆใช้นะสำหรับในวันนี้ผมก็เลยจะมาหาอาวุธโหดๆใช้นะครับซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากปืนใหญ่ของบอสขบวนเกาะท้องฟ้านั่นเองเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับฝากกดไลค์ผมครบ500ไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ REXIZ SHOP ร้านจำหน่ายดีไก่ตัน เริ่มต้นเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้น แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจอีกด้วยนะครับ เช่น map Blox Fruits King Legacy All Star Last Pirate และถ้าหากว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะเติม Robux เนี่ยทางร้านนี่ก็มีเช่นกันนะครับ สามารถไปเติมกันได้เลย ส่วนลิงก์เนี่ยก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับจ้าเอตัวเองกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะตรงร้านนี้เลย LAWA BUX ร้านเติม Robux ระบบ VIP Server สุดคุ้ม rate 7แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจ map ต่างๆ rate 10 อีกด้วยนะ เช่น map BloxFruit King Legacy All Star Anime Fighter Shindo Life และ Anime Punching Simulator แถมยังมี Toy Code อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
戦えなかった二つがこだまる二つが滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなたを怪我するよ。揺れてゆく世界にただ僕は透き通って見えなくてなんて僕の。
เริ่มคลิปมาเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ที่เกาะลิงนะครับซึ่งที่ผมเนี่ยต้องมาอยู่ที่เกาะลิงก็ไม่ใช่อะไรเลยนะเพราะเกาะคุกเนี่ยมันไม่มีที่ซื้อเรือนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องมาที่เกาะลิงนะจากนั้นผมก็ได้ซื้อเรือราคา 1,000 เบรีนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะท้องฟ้าต่อเลยเพราะในตอนนี้อยากได้อาวุธใหม่นะครับอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนั่นแหละก็คือบาซูก้านั่นเองนะครับเฮ้ยเรือผมช้าขนาดนี้เมื่อไรผมเนี่ยจะเดินทางไปถึงเกาะท้องฟ้าสักทีวะเนี่ยว่างๆคงต้องไปหาเติมเรือ game pass ไปใช้เขาบ้างแล้วแหละเดินทางมานานเหลือเกินในที่สุดเนี่ยก็มาถึงสักทีโอ้โหขาเมื่อยไปหมดแล้วนะครับนั่งเรืออยู่นั่นแหละเอาละตอนนี้นะครับผมก็ต้องกระโดดขึ้นไปบนเกาะท้องฟ้าขั้นที่สูงที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปตีกับบอสนะแล้วทางนี้ก็ไกลเหลือเกินโอเคครับป้าไปกันต่อเลยผลแสงนี่เราก็ใช้ไม่ได้นะครับบางคนบอกผมใช้ผลแสงคือผมไม่สามารถใช้ผลแสงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของคลิปนี้นะถ้าเราใช้ผลหรือว่าใช้อย่างอื่นในการช่วยเนี่ยเราก็จะจบคลิปนั้นทันทีเลยนะครับและในตอนนี้นะครับเราก็ได้กลับมายืนอยู่ในจุดที่หวาดเสียวที่สุดในคลิปนี้อีกแล้วนะครับมายืนตรงนี้ทีไรเนี่ยหวาดเสียวทุกทีเลยและเมื่อ Energy reset แล้วนะครับผมก็ทำการกระโดดขึ้นไปเลยนะและตอนนี้นะครับรู้สึกว่าผมเนี่ยใกล้จะตกนะครับโซไม่พ้นโอ้โหเกือบตกนะครับเอาละแดดขึ้นไปหวังว่าจะถึงนะ Energy ก็จะหมดละเอาละถึงพอดีเกือบได้ลงไปใหม่อีกรอบหนึ่งซะละเอาละนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยขอกระโดดอีกรอบหนึ่งละกันแต่ตอนนี้ขอรี Energy ก่อนหวาดเสียวจริงๆเลยตรงนี้เอาละครับและในตอนนี้นะครับ Energy ของเราเนี่ยก็ได้รีเยอะพอสมควรแล้วนะผมก็ทำการกระโดดขึ้นไปเลยตอนนี้ใช้โซผ่านวะเมื่อผมขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยผมก็ทำการเก็บกล่องเลยนะครับเป็นอันดับแรกนะตอนนี้มีเงินที่ไหนต้องเก็บไว้ก่อนเมื่อขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เราจะทำเลยก็คือการ save นะครับอย่าลืมเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องตีกับบอสนะครับถ้าเราไม่ save แล้วตายขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไม่อยากคิดสภาพและดูเหมือนว่าในเซิร์ฟนี้บอสก็จะไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอ save ก่อนเลยละกันนะเพื่อความมั่นใจนะครับ save อีกรอบหนึ่งนะโอเคจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเอาล่ะและในตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยละและบอสเนี่ยก็เกิดพอดีเลยนะแล้วนั่นไข่วะนั่นน่ะมันจะมาช่วยเราหรือมันจะมาฆ่าเราวะน่าจะมาช่วยแหละนะครับดูนั่นสิเขาใช้ผลแสงเหมือนผมเลยนะครับแต่ติดอยู่ที่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถใช้ผลได้นะโอ้โหอิจฉาว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็เอาผลแสงมาใช้แค่โลเกียก็พอแล้วนะครับตอนนี้ damage ของปืนผมเนี่ยก็อยู่ที่ 727 นะครับเผื่อคนอยากรู้นะโอเคตอนนี้ก็ยิงต่อไปนั่นแหละนะครับและในตอนที่ผมเนี่ยกำลังชะล่าใจนะครับคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรแล้วนะและสุดท้ายผมก็โดนเหลี่ยมนะครับโดน skill V เข้าไปเต็มๆเลยเป็นไงล่ะรังแกได้แม้กระทั่งคนใช้ปืนและเมื่อบอสตายลงไปนะครับบาซูก้าเนี่ยก็ได้ drop ออกมาเฉยเลยนะตอนแรกนะคิดว่ามันจะยากกว่านี้นะครับแต่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็ drop ออกมาแบบง่ายๆเลยงงเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องตีหลายตัวเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะกลับไปฟาร์มเนี่ยขอลอง damage หน่อยละกัน damage ในตอนนี้นะครับของบาซูก้าอยู่ที่710เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอา damage ของปืน cannon มาลองทดสอบดูนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะมีใครตีเราหรือเปล่าโอ้โหไอมอนตัวนี้มันเจ้าคิดเจ้าแค้นเราอะไรขนาดนั้นหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการทดสอบ damage ของ cannon นะครับของ cannon เนี่ยก็อยู่ที่661นั่นเองนะครับซึ่งของบาซูก้าเนี่ยก็แรงกว่านะครับก็ไม่แปลกหรอกนะระดับเนี่ยมันก็ต่างกันละอันนี้เป็นของ common นะครับส่วนบาซูก้าเนี่ยของ legend โอเคจากนั้นเนี่ยผมก็จะลองตีมอนตัวนี้ให้ตายลงไปนะครับเห็นว่ามันแค้นเรามากนักเราก็สั่งสอนมาสักหน่อยละกันนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้ปืนที่โหดที่สุดในเกาะนี้นะก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับ damage ของบาซูก้าเนี่ยแต่ว่า mastery เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับ skill แรกเนี่ยตั้ง100ส่วน skill 2เนี่ย250นะครับเยอะเหลือเกินหรือว่าของโลก2สละและหลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงมาจากเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับผมก็ได้ทำการซื้อเรือราคา 1,000 เบรีนะเพื่อที่จะกลับไปที่เกาะคุกแล้วก็ไปฟาร์มต่อนั่นเองผมก็บอกเลยนะครับว่าการเดินทางจากเกาะท้องฟ้ามายังเกาะคุกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเพราะมันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยก็ขอ save กันก่อนเลยละกันนะครับกันตายนะครับตอนนี้เมื่อผมเข้ามาถึงคุกได้แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการรับ quest บอสตัวแรกเลยนะครับบนเกาะนี้เพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจไปฟาร์มไอ้พวกมอนกีกี้นะครับก็เลยมาตีบอสเอาเลยละกันนะครับแก้ปัญหาด้วยการตีบอสนี่แหละง่ายสุดละ และในที่สุดนะครับบอสตัวแรกของผมเนี่ยก็ได้ตายลงไปสักทีนะแต่ว่าเลเวลของผมเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่านี่ก็เป็นแค่บอสตัวแรกนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการมารับ quest ที่2ต่อนะแต่ขณะที่ผมเนี่ยกำลังรับ quest อยู่แต่ก็โดนบอสตัวที่2เนี่ยตีตายนะครับเหมือนรู้นะว่าเราเนี่ยจะไปฆ่ามันนะครับมันก็เลยชิงฆ่าเราก่อนเลยไอ้นี่มันฉลาดเอาล่ะและเมื่อผมเกิดมาแล้วเนี่ยแค้นก็ต้องชำระด้วยการล้างแค้นนะครับเลยจัดกระสุนพระราชทานให้มันแบบงามๆเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าไอ้บอสตัวนี้มันจะไม่ยอมนะครับมันก็เลยไล่ตามเรานะผมก็เลยทำการจัดกระสุนพระราชทานให้มันอีกนัดหนึ่งนะครับกระโดดหัวทิ่มกันเลยทีเดียวโอเคครับตอนนี้มันก็ได้ไล่ผมต่อนะผมก็ขออนุญาตตีมันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถึกเอาเรื่องเลยนะต่างจากบอสตัวแรกนะครับอ้าวตอนนี้กระโดดขึ้นฟ้าไปเลย <laughs> แรงนะเนี่ยสำหรับปืนอันนี้นะครับดูดิ damage อยู่ที่723แล้วตอนนี้นะครับถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะดีแล้วที่เราเนี่ยไปหาบาซูก้ามาใช้ก่อนซึ่งบาซูก้าเนี่ยก็เป็นปืนที่โหดที่สุดในโลกหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าดีเลยนะที่เราเนี่ยได้มาครอบครองเอาล่ะตอนนี้ก็ใกล้จะตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอ้บอสตัวนี้นะจริงๆก็เรียกว่าจะใกล้ตายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือดก็ยังเหลือถึงครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวเราเนี่ยก็ต้องตีอีกนานนะครับกว่ามันจะตายลงไปนะ ในตอนนี้นะครับผมคิดว่าบอสเนี่ยมันจะตายนะครับแต่พอลากผมคมไปเนี่ยมันดันไม่ตายเฉยเลยนะครับก็เลยลากมันไปอีกรอบหนึ่งนะตานี้ตัวแตกสลายกลายเป็นฝุ่นไปเลยนะครับแตกสลายไปละล้านชิ้นเลยหลังจากบอสตัวที่2ตายลงไปนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะมารับ quest อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบอสโดฟามิงโกนั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยเลเวลไม่ถึงนะครับมันต้องใช้เลเวล240นะซึ่งผมเนี่ยก็มีเลเวลอยู่แค่ 237 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องมาฟาร์มต่ออีก3เลเวลนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยนะครับเรามารับ quest กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยตัดสินใจว่าจะรับ quest ที่ 2 ไปเลยนะครับเพราะว่าอันแรกเนี่ยมัน190 เองนะครับเพราะฉะนั้นฟาร์มเวลคงไม่ขึ้นแน่เลยนะครับการฟาร์มบนเกาะนี่เป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยนะครับเพราะว่ามอนพวกเนี้ยมันอยู่ไกลกันมากเลยนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะใช้ปืนนะครับแต่ก็ใช่ว่ามอนเนี่ยจะไม่เดินกลับนะครับก็คือตีไปตีมาเนี่ยมอนก็ได้รีกลับไปที่เดิมของมันนะครับผมก็เลยต้องลากมาใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยนะครับก็ใช้เวลาฟาร์มมาสักพักหนึ่งเลยนะครับและในที่สุดเนี่ยเลเวลของผมเนี่ยก็มาหยุดอยู่ที่ 240 พอดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถรับ quest โดฟามิงโกได้ละผมก็ได้ทำการกดรับ quest ไปเลยนะครับในตอนนี้ก็ขอไปเปิดโดฟามิงโกก่อนเลยละกันแหม่ใส่ผ้าคลุมสีชมพูที่ว่าเฟี้ยวมากไม่ว่าเราก็ใส่เหมือนกันนี่หว่าการสู้กับบอสโดฟามิงโกเนี่ยเราต้องระวังมันหน่อยนะครับเพราะว่าพลังของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นปะมันจะกดหัวเราลงนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการสู้กับโดฟามิงโกสักพักหนึ่งนะครับใหญ่ๆเลยแหละไม่ได้พักหนึ่งละนะครับถือว่านานเอาเรื่องเลยนะและในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถโค่นล้มโดฟามิงโกลงไปได้สักทีนะครับและผมเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นนะครับว่าบอสตัวแรกบนเกาะเนี่ยได้ทำการ spawn ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะที่จะรับ quest แล้วก็มาฆ่ามันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็สามารถจัดการกับบอสตัวแรกลงไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ต้องฟาร์มต่อนะแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มฟาร์มต่อเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะลิงนะครับเพื่อที่จะมาลองสุ่มผลดูนะว่าจะได้ผลอะไรถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เล่นสายผลปีศาจนะครับแต่ก็อยากสุ่มผลนะและผลที่ได้ออกมานั่นก็คือผลแสงนะครับนี่มันอะไรกัน double ผลแสงเลยอย่างนั้นเหรอผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปใช้อะไรดีนะครับก็เลยเดินเอาไปให้ลิงบนเกาะนี้ใช้นะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้เป็นไหมนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ขอทิ้งไว้ตรงหน้ามันละกันนะครับเผื่อมันเนี่ยวันดีคืนดีอาจจะหยิบขึ้นมาใช้นะคนบ้าเราผลปีศาจมาให้ลิงใช้ที่สำคัญลิงก็เป็นมอนด้วยนะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ให้ผลไม้แก่ลิงไปแล้วเนี่ยผมก็ได้กลับมาที่เกาะคุกนะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มต่อนั่นเองซึ่งก็ต้องมาฟาร์มไอ้บอสตัวที่2นะครับเพราะว่าไอ้บอสตัวที่2เนี่ย drop level ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยก็อยู่ที่251ไปที่เรียบร้อยละเอ้าขึ้นมา252นี่หว่าเกินคาดอีกละโอเคครับต่อไปเนี่ยผมก็ต้องเดินทางไปยังเกาะคอลอสเซียมนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มต่อไปนะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมก็ขอมาอัพ stat ปืนก่อนเลยละกันนะครับก็คืออัพไปให้หมดเลยละกันเมื่ออัพ stat เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลืมไปเลยนะครับว่าเกาะเนี่ยมันไม่มีที่เสกเรืออ้าวชิบหายแล้วทำไงดีอะผมก็ต้องกระโดดข้ามน้ำไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตคุกซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าที่เสกเรือเนี่ยไม่ยอมอัพมาด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยแอดมินเราหลังจากที่ใช้ความพยายามมาอย่างสาหัสผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะน้ำแข็งสักทีนะครับซึ่งที่ผมเนี่ยต้องมาอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนะครับก็เพราะว่าเกาะน้ำแข็งเนี่ยมีที่เสกเรือนั่นเองนะครับก็เลยมาเสกเรือที่เกาะน้ำแข็งนะมันใกล้สุดละจากนั้นผมก็ได้ทำการเสกเรือราคา 1,000 เบรีมาใช้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีแค่เรือลำเดียวนะที่เร็วที่สุดของเราในตอนนี้ละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเติม game pass เรือเร็วหรือว่าจะเติม game pass มาคูณ2ดีนะครับเพราะในตอนเนี้ยมันก็จำเป็นทั้ง2อย่างเลยนะครับในที่สุดเนี่ยก็เดินทางมาถึงสักทีนะครับสำหรับเกาะโคลอสเซียมเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการกด save นะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพนะครับถ้าเกิดที่เกาะคุกนะจากนั้นผมก็ได้รับ quest แรกมานะครับแล้วก็มาใช้วิธีการฟาร์มแบบดั้งเดิมของเราเลยนั่นก็คือการรวมมอนนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ก็ขอฟาร์มก่อนเลยละกันนะครับ ใช่ไหมตัดภาพมาอีกทีนะครับในตอนนี้เรื่องของผมเนี่ยก็อยู่ที่300ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงมันจะไม่ใช่300เป๊ะก็เถอะนะครับเพราะมันคือ302นั่นเองผมเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่เกาะแมกมาแล้วนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มต่อนั่นเองอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ค่อยจะชอบเกาะนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามอนเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ไกลกันเลยนะผมก็เลยอยากไปเกาะแมกมาเร็วๆนะครับจากนั้นผมก็ได้เข้าประตูวาร์ปมานะครับแล้วก็มาอยู่ที่เกาะแมกมากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีคนเปิดให้ผมเข้ามานะก็เป็นเด็กชายคนหนึ่งนะครับเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยอย่างแรกที่ผมจะทำเลยก็คือการ save นะครับและเมื่อ save เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปรับ quest กันต่อเลยนะครับซึ่ง quest บนเกาะนี่นะครับค่อนข้างที่จะฟาร์มยากเลยนะเพราะว่ามอนบางตัวเนี่ยมันมีฮาคิเกราะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสาย low gear อย่างเราเนี่ยค่อนข้างที่จะฟาร์มยากเลยนะบนเกาะนี้ผมก็ตัดสินใจว่าจะไปหาผลอื่นใช้นะครับนั่นก็คือผลบากี้นั่นเองเพราะไอ้มอนบนเกาะเนี่ยมันใช้ดาบนั่นเองนะครับเวลาเราใช้ผลบากี้เนี่ยมันจะได้ตีเราไม่เข้านะฉลาดเอาเรื่องแต่ว่าตอนนี้ก็หัวหลุดนะครับตอนนี้คือผมยังไม่ได้ใช้ผลบากี้นะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยแยกส่วนเป็นที่เรียบร้อยละตอนนี้ผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะกลางนะครับเพราะว่าเกาะกลางเนี่ยมันมีผลบากี้ขายนั่นเองขายได้ถูกเวลาพอดีเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะผมก็ได้ทำการคุยกับพ่อค้าขายผลนะครับแล้วก็ทำการซื้อผลบากี้มาเลยนะครับในราคา 30,000 นั่นเองกดวิวแล้วก็ 30,000ครับจิ๊บๆในตอนนี้แต่ก็เยอะเหมือนเดิมนั่นแหละโอเค re character เลยละกันจากนั้นผมเนี่ยก็ได้กลับมาฟาร์มบนเกาะแมกมาตอนนั้นเองนะครับแต่ก็ใช่ว่าผมเนี่ยจะไม่โดนมอนตีนะเพราะตอนนี้เรื่องของผมกับมอนเนี่ยมันห่างกันไม่ค่อยมากนะครับผมก็เลยโดนมอนตีได้อย่างง่ายๆเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับฟาร์มสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็คงจะตีเราไม่เข้าแล้วแหละ และนี่ก็เป็นมอนตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะทำให้เลเวลของเราเนี่ยเยอะขึ้นมาพอที่จะทำให้มอนเนี่ยตีเราไม่เข้านะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ที่305นะจากนี้ไปนะครับมอนบนเกาะเนี่ยก็จะไม่สามารถตีเราเข้าได้แล้วนะครับเฉพาะไอตัวข้างล่างนะส่วนในเรื่องของ stat นะครับผมก็ได้ทำการอัพเป็นในเรื่องของการรัวๆเลยนะครับตอนนี้ก็700กว่า stat แล้วนะครับสำหรับกันดูดิมันตีผลบากี้ไม่เข้านะครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมไปเลยเว้ยในการฟาร์มบนเกาะเนี่ยและหลังจากนี้นะครับผมก็จะทำการ speedrun รัวๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบนเกาะเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำนะผมก็ได้แต่ฟาร์มนะครับฟาร์มอย่างเดียวเลยนะบนเกาะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่ผมเนี่ยโค้ดคูณ2หมดเลยแล้วกันนะครับ ขณะที่ผมเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่นะครับผมก็ได้ทำการมองเห็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับกำลังยืน AFK อยู่นะก็เลยทำการมอบกระสุนพระราชทานให้ทีเดียวนะครับเขาได้ตัวแตกสลายกลายเป็นฝุ่นไปเลยนะครับแล้วก็ได้ drop เป็นในเรื่องของหมวกอูซบมาเฉยเลยนะครับโอเคขอรีตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อที่จะใส่หมวกอูซบนะครับซึ่งผมเนี่ยก็กะว่าจะใส่หมวกอูซบนานๆเลยนะครับเพราะในตอนเนี้ยหมวกอูซบเนี่ยมันบวกปืนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับเอาเป็นว่าผมเนี่ยใส่หมวกอูซบไปก่อนแล้วกันในตอนนี้จากนั้นก็กลับมาฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะครับการฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่ที่เดิมนะ damage ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 1077 แล้วนะครับถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะสำหรับปืนนะครับโอเคตอนนี้ก็รวมมอนนะครับเหมือนเดิมเลยนี่ยิงเข้าไปเอายิงว่าวด้วยเอาละรวมใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้เว้ยยิงเข้าไปโดนละนะครับพอโดนเนี่ยอยู่ที่ 2054 เลยนะถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับตอนนี้ครับโค้ดคูณ2ผมเนี่ยก็ได้หมดไปที่เรียบร้อยละผมก็เลยลองมาตีบอสของเกาะนี้ดูนะครับนั่นก็คือตัวที่ใช้ผลแมกมานะครับหรือว่าอาคาอินุนั่นแหละนะครับโอเคผมก็ได้ทำการเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะในตอนเนี้ยรู้สึกว่าไอ้บอสตัวเนี้ยน่าจะโหดเอาเรื่องเลยนะผมก็เลยทำการรีบๆฆ่ามันนะครับคือตอนนี้ผมมาโซโล่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะใช้แค่ปืนด้วยนะครับถ้าใช้อย่างอื่นด้วยนี่น่าจะสบายนะแต่อันนี้คือมีแค่ปืนกระบอกเดียวนะครับก็ต้องจุกๆเอาละกันโอเคงัดเข้าไป1ลูกโอ้โหกระโดดขึ้นฟ้าไปเลยผมคิดว่าผมเนี่ยคิดถูกมากเลยนะครับที่รีบไปตีเอา Bazuka มาใช้ก่อนนะครับไม่งั้นคงจะตีบอสพวกเนี้ยได้ช้ามากๆเลยนะเพราะบอสแต่ละตัวเนี่ยก็ถือเอาเรื่องเลยก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งเลยนะครับไม่นานมากนะบอสเนี่ยก็ได้ตายลงไปสักทีนะครับตอนนี้ไม่ตายหรอกนะครับพูดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็ตายแหละโอเคยิงอีกลูกหนึ่งก็น่าจะตายละยิงเข้าไปเลยโอเคนะครับได้รับกระสุนพระราชทานเรียบร้อยก็ได้ตายลงไปเรียบร้อยนะครับเอาจริงๆบอสตัวเนี้ยมัน drop ปืนด้วยนะครับจะเป็นเหมือนปืนลูกซองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้นะถึงได้มาก็ไม่ใช้หรอกนะครับเพราะปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันโหดมากๆแล้วนะโอเคครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะในตอนเนี้ยคือไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะโค้ดคูณ2เราเนี่ยก็ได้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเราจะฟาร์มครั้งละ1ชั่วโมงนั่นเองนะครับส่วนบอสเนี่ยก็ได้ตกไปที่เรียบร้อยละถึงแม้จะรับ quest ไม่ได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ